โอ้ย ตื่นมาตอนดึกซะได้ แล้วทำไมต้องตื่นมาตอนดึกด้วยเนี่ย น่าเบื่อใช่ไหมเฮ้ย สัญชาตญาณแวมไพร์ของเรา ไม่นะ ต้องรีบหาเลือดกินแล้ว ไม่งั้นต้องเผลอกัดคอใครไปแน่ หวังว่าเขาจะใจดีใส่มาให้นะ รอดแล้วเรา โอ้โห ไม่ได้กินมาตั้งหลายวัน ไม่แปลกที่จะเป็นแบบนี้ ว่าแต่ทำไมไอโชยะไม่เห็นเป็นอะไรเลยวะ ก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันนี่นา เออเออช่างเถอะ อย่าไปสงสัยอะไรมันมากเลย
ทุกคนเหมือนเช้านี้ฝนจะตกแฮะ
เออฉันก็ว่างั้นแหละน้องต้นหอม
ฝนจะตกอะเนยทำไงดี เก็บผ้ายังเพื่อนเฮ้ยเราไม่ได้ต้องตากผ้า
เฮ้ย ไปรู้จักชื่อเขาได้ไงอ่ะ
เอ้าไอ้นี่
นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายไปกันนานเลยนะครับ ไม่นานหรอก โอเค ได้เวลาโหวตแล้วนะครับทุกคน โหวตได้เลยนะครับทุกคน ไปทุกคนเข้าไปกันเถอะ อย่าลืมนะ จะเจออะไรก็ต้องช่วยกัน
เฮ้ยวันนี้ของดีว่ะชู
รอดแล้วเราแต่ว่าใช้ไม่เป็น
เออ นั่นดิโช
ใช้เป็นล่ะ
เออ นี่ทุกคน รอบนี้เป็นปืนว่ะ แต่ว่ามีจดหมายด้วย เดี๋ยวฉันขออ่านหน่อยละกันนะ เออเออไปอ่านดี
อ่านสิครับรอนานละ
ในจดหมายเขียนไว้ว่า นี่คือสิ่งที่พวกเธอจะได้รับ นั่นก็คือปืน พวกเธอต้องตกลงกันเองว่าใครจะใช้อันไหน เพื่อใช้ในการต่อสู้กับสิ่งที่จะเจอ เฮ้ย ใครใช้อันไหนเป็นบ้างวะ
งั้นข้าขออันนี้
เอ้า ข้าเอานี้ ฉันเอาอันนี้น่าจะใช้ได้ ดีนะ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาอันนี้ละกันนะทุกคน
งั้นเราก็คงไม่มีทางเลือก ต้องเอาอันเล็กสุดสินะ สรุปว่าเป็นอย่างนี้นะทุกคน
โอ้ยปืนฉันสวยไหม
โอ้ของนายสวยเท่าไหร่ของฉันก็สวยกว่าอย่า
เอ้าฉันไม่เชื่อหรอกนายนี่มันพูดมั่วจริงๆ
ให้ตายเถอะ
สวัสดี ฉันคือซามูไรผู้เคียดแค้น วันนี้ฉันจะมาล้างแค้นไอ้พวกนั้น โดยการใช้พวกแกแทน
นายจะเป็นยังไงฉันไม่ทราบ แต่พวกเรามีปืน นี่ฉันขอคุยเรื่องส่วนตัวหน่อยนะ ว่ามานายมีอะไรหรอ ถ้าฉันจะบอกว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ เธอจะว่าอะไรฉันปะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายยังอยู่เคียงข้างทุกคน พร้อมหรือยังไมทีม พร้อมจ้ะเพื่อน
พร้อม
พร้อมดีครับ
ท ทำไมวันนี้มีสองตัว
เฮ้ย
มันไม่ใช่
ผีนักเรียนระดับ
ปืนทำไมไปอยู่ตรงนู้นเฮ้ย
ผีนักเรียนธรรมดาเหรอเนี่ย
อย่าไปใส่ใจมันเลย
มันเอาไปได้ไงวะ
ให้ตายทีเถอะ
เออนั่นดิ
ตาย
นี่ทำไงดีอ่ะนาย
เอาดี งั้นทุกคนแผนสอง คือเดี๋ยวผู้หญิงอ่ะไปต่อสู้กับนักเรียนผู้หญิงนะ ส่วนผู้ชายก็คือนายสองคนไปต่อสู้กับนักเรียนผู้ชาย ตามนี้นะ
พวกเธอนี่มันโง่จริงๆ ยังไงก็สู้ฉันไม่ได้อยู่แล้ว
พวกเธอก็โง่เหมือนกันนั่นแหละ ถึงจะลุมฉันแต่ว่าก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
บ้าจริง เราจะแพ้ไหมเนี่ยทุกคน
อย่างน้อยพวกเราก็ไม่ได้ฆ่าไอ้พวกนี้สักหน่อยนะ หน่อยแน่ เอาหมัดฉันไปกิน มัวแต่ยืนขำอยู่ได้
โหเยี่ยมเลยอ่ะน้องต้นหอมเก่งจังนะครับ
เจ็บมากไหมครับคุณเชอเอม ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะ ชูยะ
เป็นไรมากหรือเปล่าครับน้องเนย
เอ่อ ชื่อเนยหวานค่ะ แต่จะเรียกเนยก็ได้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไอ้พวกนี้ มาสวีทกันแล้วทิ้งฉันไว้คนเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ จะว่าไปเนี่ย โชยะก็เหมาะกับเนยนะ
ไม่ได้กลับมาบ้านนานเลยเนาะ เอม นั่นสิคะคุณไลท์ ไม่รู้ว่าตอนนี้เชอเอมจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าที่กลับมาครั้งนี้เนี่ยก็มีข่าวดีนะ นี่เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บให้นะ คุณไปตามหาเชอเอมหน่อย เชอเอมนะ เชอเอม หายไปไหนเนี่ย วันหยุดแท้ๆ เชอเอม เชอเอมลูกอยู่ไหน เชอเอมอยู่บ้านไหมลูก เชอเอมลูก เชอเอม คุณคะ ฉันไม่เจอเชอเอมเลยค่ะ ผมคิดว่าน่าจะไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่นะ เดี๋ยวผมไปดูให้ สวัสดีครับพี่จ๋า เห็นเชอเอมลูกผมไหมครับ
อ๋อเชอเอมเหรอจ๊ะ ไม่รู้ว่าดิ ลางานไปนานละ
งั้นเหรอครับ เอม เอม สวยแล้ว เอม อยู่ไหมเนี่ย เอาว่าไงเหรอคะ เอม เขาบอกว่าลูกพวกเราอ่ะ ไม่ได้มาทำงานนานแล้ว เหรอคะ งั้นไปแจ้งตำรวจดีกว่าไหมคะ น่าจะหายครบยี่สิบสี่แล้ว ได้ครับ ให้ตายทีเถอะ เชอเอมหายไปไหนกันนะ อ่า คุณไลท์ ไม่ต้องใจร้อนขนาดนั้นก็ได้นะคะ ยังไงตำรวจก็ต้องหาเจอค่ะ ดูสิคะ ขับรถชนนู่นชนนี่ จะรีบร้อนไปไหนเนี่ยคะคุณไลท์ อ๋อ มีอะไรหรอจ๊ะ คือลูกพวกเราหายนะคะ งั้นเข้าไปข้างในสอนอได้เลยจ้า ไปแจ้งตำรวจคนนั้นได้เลยนะจ๊ะ ทางนี้ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า
เด็กหายเหรอครับ ขอรูปหน่อยได้ไหมครับคุณ
อ๋อได้สิครับ งั้นช่วยเร่งค้นหาหน่อยได้ไหมครับ พวกเราคิดถึงลูกมากเลยครับ
ไหนขอดูหน่อยนะครับ อ๋อ ถ้าเป็นเด็กคนนี้ทางเราช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ฮะ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจก็ควรจะหาทุกคนไม่ใช่เหรอครับ งั้นไปเหอะ ไปแจ้งสอนออื่นดีกว่า